สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามา สอนใช้งาน Excel ในเรื่องของการใช้งานคีย์ลัดต่างๆบน Excel นะครับเพื่อให้สะดวกในการใช้งานแทนที่ว่าเราจะใช้เมาส์ในการ ลากข้อมูลไปลากข้อมูลมานะครับ อันนี้เป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับไฟล์ Excel นะครับ สมมติว่าเราต้องการเลือกข้อมูลต่างๆเรื่องเซลล์ต่างๆในไฟล์ Excel ปกติแล้วเราก็จะคลิกเมาส์ซ้าย แล้วก็ใช้เมาส์เลื่อนไปเลื่อนมา ซึ่งถ้าเป็นข้อมูลที่มีจำนวนมาก ในการใช้เมาส์เลือกอาจจะไม่ค่อยถนัดนักคราวนี้เราก็เลยจะอธิบายเรื่องการใช้ คีย์ลัด ของการเลือกเซลล์ต่างๆนะครับ สมมติว่าในการเลือกเซลล์แทนที่ว่าเราจะใช้เมาส์เรากดชิปค้างไว้ครับ แล้วกดปุ่มลูกศร กดซ้ายกดขวากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลง มันก็จะสามารถเลือกข้อมูล ที่มีอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้เมาส์เลย นะครับอันนี้เป็นการเลือกโดยใช้กดชิป แต่ถ้าข้อมูลเยอะกว่านี้แหละครับ วิธีการใช้งานก็คือ เรากดชิป ค้างไว้นะครับแล้วก็กด Ctrl พอกดปุ่มขวาครับมันจะเลือกไปสุดข้อมูลที่มีคอลัมน์ สุดคอลัมน์ที่มีข้อมูลอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกลง อันนี้ยังกดชิปกับ Ctrl ค้างอยู่นะครับพอกดเลือกลงปุ๊บมันก็จะลงไปที่ช่องล่างสุด นะครับเห็นไหมครับลงมาที่ช่องร้อยกว่า ใช้เพียงแค่ไม่กี่ปุ่ม ก็จะสะดวกกว่าการใช้เมาส์ในการลากไปลากมานะครับ แล้วก็ การ Copy หรือการ Paste ครับ ปุ่มที่ใช้ในการ Copy ก็คือเลือกกด Ctrl แล้วก็ C จะเป็นการ Copy นะครับ แล้วก็กด Ctrl V ครับ จะเป็นการวาง นะครับ Ctrl V ครับ อันนี้คือการวาง แล้วการตัดข้อความครับ กด Ctrl X ครับ แล้วก็เลือกที่ใหม่แล้วก็กด Ctrl V เหมือนกันจะเป็นการตัด จะหายไปเลยนะครับ ลองดูกันใหม่ นี้กด Ctrl C นะครับ Copy ไว้กด Ctrl V วางครับ อันนี้ไม่ยากครับ อันนี้เราแบกไปก่อนนะครับ แล้วการค้นหาครับ การค้นหา กดที่ Ctrl F ครับ สมมุติเราต้องการค้นหาอะไร คีย์ไปได้เลยครับ แล้วก็เลือกที่ถัดไปนะครับ ใช้ค้นหา หรืออีกปุ่มหนึ่งครับ ปุ่ม แทนที่ครับ กด Ctrl H ครับ นี่ครับใช้แทนที่ นะครับสิ่งที่ค้นหาแล้วก็แทนที่ด้วยนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งที่ใช้กันบ่อยๆครับกด Ctrl F ครับ Ctrl P ครับ เป็นการเลือกสั่งปริ้น นะครับ วันนี้ก็มีคีย์ลัดเบื้องต้นที่สอนใช้ง่ายๆนะครับตามนี้ครับ ขอบคุณครับ